ครับ โอ้อย่าอย่าอย่าทำเขา
โอ้
คุณแม่ครับก่อนเดี๋ยวลูกคุณแม่ครับ ครับผม ครับ ครับ มีหยกครับ มีหยกครับ ครับ มีหยกครับ มีหยกครับ
เออ
ไม่เอา
ไม่ยอมพูด
ไม่ยอมพูดเลย ครับ ครับ ครับ
ลัคกี้เบิร์ดยิ้มเลยจะจะเอ้า
ครับ มีหยกนี่เกิน เกินไป
ไปไหมไปเที่ยวกับลัคกี้ไหม
ไปไหม
เอลหาลัคกี้ก็ไปก็อ่าลัคกี้ก็ดูเรียบร้อยใช่ปะมามาแอลบ้านเปิ่นบกล้าให้อะเนาะ
เออ ครับผม ครับ ครับ
ครับ
ครับดิ ครับ แม่ครับ คุณแม่ครับ
พอลัคกี้พอหน้าละพอลัคกี้พอ
คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ
ใครเล่นตัวเปิ่นเปิ่นมาเล่นตัว
อันนี้จะเป็นดูเด็กกว่านิดนึง
เนาะหนูว่าดูเด็กกว่าถ้าจะน้อยบ่ค่อยบ่บ่ค่อยฮู้เรื่องแต่แรก
เออ เออ อันนี้ยังเด็กอยู่เพราะว่าหัวหัวเขาสีเขายังไม่ค่อยเข้มแต่
หัว แม่น
สียังไม่เข้มแต่สีเขาสวยนะ เขาออกจะเป็นเป็นสีออกฟ้าตรงหัวเนี่ย
ใช่ใช่ใช่สีจะออกเป็นฟ้าฟ้า
สวยนะเนาะ
หรือว่ายังบ่พัดขนเตอะหะ
อันนี้ก็ยังไม่เห็นอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ